โทรศัพท์มือถือ โทรศัพท์เคลื่อนที่ พบโทรศัพท์นาย
Seven
นายอะไร สุวิชัยแซ่ลี นั่งโดยสารมาด้วย
ในการกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด
เอออย่างต่อเนื่องดีกว่าแก้คำว่าทีเนี้ยเป็นระยะ
โดยมีหน้าที่ดูเส้นทางในการขนยาเสพติดโดยใช้รถยนต์
เป็นอย่างต่อเนื่องการ สอบถาม
เรา
ผู้ต้องหาที่สอง
สาม
จากการสอบถามนายนาย เพื่อดูเส้นทาง ในการขนยาเสพติด ใช่ไหม
ให้หนูช่วยเพื่อนดูทางให้ อพึ่งไม่เอกอจะ
เส้นให้ให้ช่วยดูเส้นทาง
เอกอ่า สะอา
ร่วมกับนาย
อาขาอ่าอาขาออ่างสะอาขอไข่เออ
ร่วมกับ เอกชัย แซ่เข้า
ว่าจ้างแต่ทราบว่าเป็นคนชนเผ่าอาข่าโอเค โทรศัพท์
จำนวนจำนวนเขาจะเก็บเป็นตัวเลขเลย การ ค้ายาเสพติดเนี่ยลักลอบขนลำเลียงยาเสพติดจากพื้นที่แม่อายเพื่อส่งให้กับลูกค้า มันมาจากไอ้ผู้ต้องหาเล่าว่า ไอ้เล่งซึ่งอยู่ประเทศซึ่งหนีไปอยู่ที่พม่าเนี่ย ใช้ให้มันเนี่ยมาขน
หนึ่งสอง
พม่า สามสองหนึ่ง ห้าสี่ห้าสี่
เฮ็ดหน้ากิน
ศูนย์หกสาม
มาคือเป็นการ
หนึ่ง
ชุดนี้ต้องใส่เลย
ที่สี่
ที่สี่
พักผ่อน